รายงานการศึกษารายกรณี เรื่องการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น โดยนางทับทิม ผานาค ผู้เข้ารับการพัฒนาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่ม DP04 เลขที่ 15 ความเป็นมาและสภาพปัญหา จากการศึกษาสภาพจริงพบว่าในการปฏิบัติงานด้านงบประมาณนั้น จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ กฎหมาย ระเบียบ ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากร ต้องมีความรู้ความเข้าใจในกฎหมายด้านการเงิน การบัญชี ทั้งนี้ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวนมาก ทั้งการเก็บเงินจากการค่าบำรุงการศึกษา ห้องเรียนพิเศษมอนเตสซอรี่ภาษาจีนในระดับชั้นอนุบาล ห้องเรียนพิเศษ English Program และห้องเรียนพิเศษ Gifted ซึ่งการเก็บค่าบำรุงการศึกษานั้น จะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบต่างๆ บุคลากร ด้านการบริหารการเงิน บัญชี พัสดุ ไม่ได้จบด้านการเงินโดยตรง ทำให้ขาดความมั่นใจในการปฏิบัติงาน และเป็นโรงเรียนที่มีหน่วยงานคือสำนักงานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ เข้ามาตรวจสอบบัญชีทุกปีงบประมาณ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องบริหารจัดการด้านงบประมาณให้ถูกต้องตามกฎหมาย กฎระเบียบ และหลักเกณฑ์ต่างๆ จากสภาพปัญหาของการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น มีการวางกรอบของการบริหารงาน ด้านการเงิน บัญชี และพัสดุดังนี้ 1. การเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี และยึดหลักการจัดซื้อพัสดุให้เกิดความคุ้มค่า โปร่งใส มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล ตรวจสอบได้ 2. โรงเรียนมีการจัดทำระบบบัญชีการเงินผ่าน Microsoft Excel เพื่อให้สอดคล้องอ้างอิงกับทะเบียนคุมเงิน เงินคงเหลือประจำวัน 3. โรงเรียนจัดสรรงบประมาณจ้างบุคลากรด้านการเงินการบัญชี ให้ดำเนินการจัดทำเอกสารด้านการเงินการบัญชี ให้มีความถูกต้อง รวดเร็ว และแบ่งเบาภาระครู การวิเคราะห์ข้อมูล โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ แต่มีการบริหารจัดการด้านงบประมาณได้เป็นอย่างดียิ่ง และมีกระบวนการ PDCA มาใช้ในทุกขั้นตอนการทำงาน ทำให้เห็นความบกพร่อง ไม่สมบูรณ์ ที่สำคัญ โรงเรียนมีการเบิกจ่ายงบประมาณตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี และยึดหลักการจัดซื้อพัสดุ คือ คุ้มค่า โปร่งใส มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล ตรวจสอบได้ บัญชีมีความถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบ และหลักเกณฑ์ต่างๆ ตามหลักการบริหารงานงบประมาณ